สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะวันนี้พบกับซ้อหญิงพิงเสากันอีกแล้วค่ะวันนี้น้องหญิงก็มีฟุตบอลห้าคู่จัดหนักจัดเต็มมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมเลยค่ะแต่ก่อนที่จะรับชมรับฟังคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหญิงเหมือนเดิมเลยนะคะเราไปดูคู่แรกของวันนี้กันเลยค่ะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ะรอบสิบหกทีมสุดท้ายค่ะเลขสองค่ะแอตเลติโกมาดริดค่ะพบกับเรอัลมาดริดค่ะเวลาตีสามตรงที่สนามเอสตาดิโอโกลิเซียมค่ะสำหรับคู่นี้ค่ะพี่ๆคนไหนที่ทายสกอร์เข้ามาถูกค่ะน้องหญิงก็มีเสื้อฟุตบอลให้เหมือนเดิมเลยค่ะเราไปดูคู่แรกกันเลยค่ะตารางคะแนนของเจ้าบ้านแอตมาดริดค่ะแต่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดค่ะชนะ สิบหก เสมอ แปด แพ้ สาม ค่ะมีทั้งหมด ห้าสิบหก คะแนนค่ะอยู่อันดับที่ สาม ของตารางสกอร์เรท ห้าสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตารางคะแนนของทีมเยือนเรอัลมาดริดค่ะเตะทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดค่ะชนะ สิบเจ็ด เสมอ หก แพ้ไป สี่ ค่ะมีทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด คะแนนค่ะอยู่อันดับที่ สอง ของตารางสกอร์เรท หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เจ็ด นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันค่ะเจ้าบ้านค่ะชนะ หนึ่ง ค่ะเสมอ ห้า แล้วก็แพ้ หนึ่ง ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดนะคะแพ้เรอัลมาดริดไปค่ะด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งค่ะในเลกแรกค่ะแล้วก็อีกหนึ่งนัดค่ะเสมอกันไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่งเจ็ดนัดล่าสุดของเจ้าบ้านค่ะชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ สอง ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดค่ะเพิ่งแพ้ให้กับเคตาเฟ่มาสดๆร้อนๆเลยค่ะด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งค่ะและอีกหนึ่งนัดค่ะก็แพ้ให้กับเรอัลมาดริดมาด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง เจ็ดนัดล่าสุดของทีมเยือนเรอัลมาดริดค่ะชนะ ห้า ค่ะเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดค่ะเพิ่งชนะลาโยเบยากาโนมาค่ะด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งค่ะและอีกหนึ่งนัดค่ะก็เป็นนัดที่แล้วค่ะที่ชนะแอตมาดริดมาด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งสำหรับราคาต่อรองของทุกคู่ค่ะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะแต่พี่ๆไม่ต้องเป็นกังวลค่ะเมื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเนี่ยมีอัปเดตให้พี่ๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะเราดูราคาต่อรองคู่นี้กันค่ะเปิดมาที่ราคาเสมอค่ะน้ำทีมเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ค่ะน้ำทีมเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ สองจุดเจ็ดห้า ค่ะน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด น้ำต่ำอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ ราคาสูงแรกเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งค่ะน้ำสูงแรกอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด เรามาดูความพร้อมของเจ้าบ้านแอตมาดริดวันนี้กันค่ะยังไม่สามารถใช้งานโกเก้ค่ะกองกลางวัย สามสิบสาม ปีค่ะที่มีอาการบาดเจ็บซึ่งเป็นรายเดียวที่หายหน้าไปค่ะนอกนั้นเตรียมส่งชุดใหญ่ลงสนามค่ะคาดว่าวางระบบมาที่ สี่ สี่ สอง ค่ะพร้อมกับวางโรดิโกเดปอค่ะกับคอร์เนอร์การกาเกอร์ค่ะประจำการกลางรับโดยมีอูเลนอันวาเลสค่ะแล้วก็อองตัวกริสมันเป็นคู่หัวหอก ความพร้อมของฝั่งทีมเยือนราชันชุดขาวเรอัลมาดริดค่ะเหลือแข้งเดี้ยงหน้าเดิมๆอย่างดานี่กาบาการค่ะแอร์แดมิริเตาแล้วก็ดานี่เซบายอสค่ะซึ่งพาเลตเดี้ยงอยู่เดิมค่ะคาดว่าวางระบบที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ค่ะพร้อมกับวางโรดิโก้ค่ะจูดเบลลิงแฮมค่ะแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์ประสานกลางลุกอยู่ข้างหลังคิเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าตัวเป้า เรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะแอตมาดริดเจ้าบ้านค่ะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ค่ะเนื่องจากในเลกแรกค่ะแพ้มาด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งค่ะแม้ช่วงหลังฟอร์มจะแผ่วๆสองเกมติดค่ะแต่เป็นการแพ้นอกบ้านค่ะหากมองเฉพาะสถิติในถิ่นนั้นไม่เสียท่าใครต่อเนื่องมาสิบสองนัดติดต่อกันแล้วค่ะและเขาวินได้ถึงสิบหนเลยทีเดียวรวมถึงในศึก ยู ซี แอล ค่ะก็ชนะถึงแปดในเก้าแมตช์ล่าสุดค่ะขณะที่เรอัลมาดริดค่ะแพ้ถึงสองจากสามทีมรังทุกรายการค่ะขณะที่ผลงานนอกรังรายการนี้อาจเข้าวินสามครั้งรวดค่ะแต่เป็นการบุกเจอคู่แข่งมาตรฐานต่ำกว่าเกือบหมดค่ะประกอบกับราชันชุดขาวค่ะ ไม่เคยเก็บชัยออกจากสังเวียนแห่งนี้ต่อเนื่องมาสามทริปแล้วค่ะสำหรับคู่นี้น้องหญิงฟันธงค่ะวางตราหมีแอตมาดริดไม่น่าเจ็บตัว สำหรับกิจกรรมเดือนมีนาคมค่ะมีมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมเลยค่ะกิจกรรมแรกค่ะสมาชิกใหม่ฝาก หนึ่งพัน บาทค่ะรับพัดลมสุดหรูไปเลยค่ะหนึ่งเครื่องค่ะห้าร้อยบาทค่ะรับเสื้อฟุตบอลสวยๆไปใส่เชียร์ฟุตบอลกันเลยค่ะเลือกทีมได้ค่ะและอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะสเต็ปสามถึงสิบสองค่ะตายหนึ่งตัวเรามีคืนให้ค่ะถ้าพี่ๆคนไหนสนใจกิจกรรมนะคะทัก add ไลน์มาได้เลยค่ะที่ เอ เจ เก้าเก้า คู่ที่สองของวันนี้ค่ะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ะรอบสิบหกทีมสุดท้ายเลขสองค่ะลีลค่ะพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ค่ะเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าที่สนามปีแอร์โมลัวเรามาดูตารางคะแนนของเจ้าบ้านกันค่ะเตะทั้งหมดยี่สิบห้านัดค่ะชนะสิบสองเสมอแปดแพ้ห้าค่ะมีทั้งหมดสี่สิบสี่คะแนนค่ะอยู่อันดับที่ห้าของตารางสกอร์เรท สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตารางคะแนนทีมเยือนดอร์ทมุนด์ค่ะเตะทั้งหมดยี่สิบห้านัดค่ะชนะสิบเสมอห้าแพ้ไปสิบค่ะมีทั้งหมดสามสิบห้าคะแนนค่ะอยู่อันดับที่สิบของตารางสกอร์เรท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเลกที่แล้วค่ะ เสมอกันไปค่ะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เจ็ดนัดล่าสุดของเจ้าบ้านลีลค่ะชนะสามค่ะเสมอสองแพ้สองค่ะในสองนัดล่าสุดค่ะเพิ่งชนะมงปริเย่มาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะแล้วก็เสมอกับดอร์ทมุนด์มาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เจ็ดนัดล่าสุดของทีมเยือนดอร์ทมุนด์ค่ะ ชนะสามเสมอสองแพ้สองค่ะโดยสองนัดล่าสุดนะคะเพิ่งแพ้ให้กับอัลส์บวกมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะและก็อีกหนึ่งนัดเสมอลีลในเลกแรกมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ราคาต่อรองคู่นี้เปิดมาที่ราคาเสมอค่ะน้ำทีมเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ค่ะน้ำทีมเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ สองจุดห้า ค่ะน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ราคาสูงแรกค่ะเปิดมาที่หนึ่งลูกค่ะน้ำสูงแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เรามาดูความพร้อมของเจ้าถิ่นเลวสโมสรชื่อดังจากฝรั่งเศสภายใต้การทำทีมของกุนซือบรูโน่เจนิซิโอค่ะสภาพความพร้อมวันนี้ค่ะจะขาดตีอาโกซันโตสค่ะแบ็คขวาค่ะเอดอนเซโกวาปีกตัวเก่งค่ะนาบินเบนทาเลฟค่ะกองกลางแอลจีเรียค่ะแล้วก็กลางอย่างซามูเอลอุมติตี้ค่ะที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามค่ะคาดว่าวันนี้วางระบบมาที่ สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะแนวรุกจะวางอีตานเอบาเป้ค่ะแล้วก็ฮาคอนฮารัสสันค่ะคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างโจนาธานดาวิดค่ะลงล่าตะข่ายในเกมนี้ เรามาดูความพร้อมของทีมเยือนเสือเหลืองดอร์ทมุนด์วันนี้กันค่ะตัวแทนจากเยอรมันค่ะของกุนซือนิโก้โควัคค่ะสภาพความพร้อมวันนี้ค่ะจะขาดผู้เล่นอย่างดานิเอลสเวนสันค่ะแล้วก็เฟลิกซ์เอเมชาค่ะที่เจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามค่ะซึ่งเป็นหน้าเดิมทั้งคู่เลยค่ะนอกจากนี้ยังมีรอเช็คความฟิตของคานี่ชุกวูเอเมกาค่ะกองกลางวัยสิบเอ็ดปีค่ะคาดว่าระบบที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง แผนมิดฟิลด์ตัวรุกจะใช้คาริมอเดเยมี่ค่ะยูเลียนบลันค่ะแล้วก็เจมี่ไบโนกิสเทนค่ะคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างเชลูกิลาซี่ค่ะลงล่าสกอร์ในเกม เรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะเกมในเลกแรกค่ะผลจบที่เสมอ หนึ่งหนึ่ง ค่ะซึ่งรูปเกมต่างฝ่ายต่างก็มีโอกาสใกล้เคียงกันค่ะผลจบเสมอก็สมเหตุสมผลดีแล้วค่ะเกมในเลกที่สองกลับมาเล่นในบ้านของลีลค่ะบอกเลยว่าเกมนี้สนุกสูสีแน่นอนค่ะกับเรทราคาที่เปิดออกมาให้เลือกค่ะสำหรับน้องหญิงค่ะแนะนำว่าไม่น่าเสี่ยงลงทุนค่ะเชียร์เพื่อความสนุกอย่างเดียวก็น่าจะพอแล้วค่ะแต่ถ้าให้เลือกค่ะขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านลีลค่ะที่ได้เปรียบที่เล่นในบ้านค่ะท่ามกลางเสียงเชียร์ของแฟนบอลมั่นใจว่าพวกเขาจะมีแรงฮึดเบียดเอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนค่ะดังนั้นคู่นี้ฟันธงค่ะอยู่ฝั่งลีลดีที่สุดค่ะ คู่ที่สามของวันนี้ค่ะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ะอาร์เซนอลพบกับ พี เอส วี ไอโฮเฟนค่ะที่สนามเอมิเรตสเตเดียมค่ะเวลาตีสามตรง สำหรับนัดที่แล้วค่ะอาร์เซนอลเป็นฝ่ายชนะไปด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อหนึ่งตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะเตะทั้งหมดยี่สิบแปดนัดค่ะชนะสิบห้าค่ะเสมอสิบแพ้ไปสามค่ะมีทั้งหมดห้าสิบห้าคะแนนค่ะอยู่อันดับที่สองของตารางสกอร์เรท ห้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตารางคะแนนของทีมเยือนค่ะเตะทั้งหมดยี่สิบห้านัดค่ะชนะสิบเจ็ดเสมอสี่แพ้ไปสี่ค่ะ มีทั้งหมดห้าสิบห้าคะแนนค่ะอยู่อันดับที่สองของตารางเหมือนกันกับสกอร์เรท หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดนัดล่าสุดของเจ้าบ้านค่ะชนะสามค่ะเสมอสองค่ะแพ้สองค่ะในสองนัดล่าสุดค่ะเพิ่งเสมอกับแมนยูมาหมาดๆเลยค่ะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะแล้วก็ถล่ม พี เอส วี ไอโฮเฟนไปด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อหนึ่ง เจ็ดนัดล่าสุดของทีมเยือนค่ะชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สี่ค่ะโดยสองนัดล่าสุดค่ะเพิ่งชนะ เอส ซี เฮเลวินไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งค่ะแล้วก็แพ้อาร์เซนอลมาด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อหนึ่งราคาต่อรองคู่นี้ค่ะเปิดมาที่อาร์เซนอลเป็นต่อ หนึ่งจุดสองห้า ค่ะน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ น้ำทีมรองอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ สองจุดเจ็ดห้า ค่ะน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ราคาสูงแรกค่ะเปิดมาที่หนึ่งลูกค่ะน้ำสูงแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม น้ำต่ำอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดแปดหก เราไปดูความพร้อมของเจ้าบ้านอาร์เซนอลวันนี้กันค่ะยังคงไม่พร้อมใช้งานแข้งเดี้ยงหน้าเดิมโดยเฉพาะกลุ่มแนวรุกอย่างบูกาโยซาก้าค่ะกาเบรียลเฮซุสค่ะและก็คายฮาแวร์ตส่วนฟูลแบ็กตัวสำรองอย่างทาเคฮิโร่โตมิยาสุค่ะก็ยังไม่พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันค่ะคาดว่าวางระบบมาที่ สี่ สาม สาม ค่ะพร้อมกับส่งลาฮิมสเตอร์ลิงค่ะเลอันโดทรอสซาค่ะแล้วก็คิเลียนเชนนี่ยืนหน้า เราไปดูความพร้อมของทีมเยือน พี เอส วี ไอโฮเฟนวันนี้กันค่ะพวกเขาจะพลาดใช้งานเอสมีไบลักตาเลวิชค่ะมาลิกทิวแมนค่ะริคาโดเปปีค่ะแล้วก็ลูคัสเปเรสค่ะที่ล้นมีปัญหาการบาดเจ็บค่ะคาดว่าวางระบบมาที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ค่ะพร้อมกับเลิกใช้งานโยอีเฟียมันค่ะกับเยอร์ดี้ชูเทนค่ะปักหลักแดนกลางพร้อมกับส่งกุสทิลค่ะลงปั้นเกมระวังลุกเดยองยืนตัวเป้า เรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะปืนใหญ่อาร์เซนอลค่ะแทบการันตีในการผ่านเข้ารอบต่อไปหลังบุกไปถล่ม พี เอส วี มาก่อนค่ะด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อหนึ่งค่ะทำให้เกมวันนี้ค่ะพวกเขาเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะซึ่งคาดว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะทำการ rotation บางตำแหน่งค่ะและเก็บไม้เด็ดบางรายไว้คอยแก้เกมในช่วงครึ่งหลังค่ะขณะที่ทีมเยือน พี เอส วี ค่ะพวกเขาไม่มีอะไรจะเสียค่ะนอกจากเดินหน้าบุกเต็มสูบเลยค่ะแม้โอกาสเข้ารอบจะแทบเป็นไปไม่ได้ก็ตามค่ะยิ่งพิจารณาจากเรทราคาที่เจ้าบ้านต่อ หนึ่งจุดสองห้า ยังมองว่าแพงไปสักหน่อยค่ะสำหรับคู่นี้น้องหญิงฟันธงค่ะอยู่ลอง พี เอส วี มีโอกาสเทรับทรัพย์มากกว่า เรามาดูคู่ที่ สี่ ของวันนี้ค่ะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งคู่ค่ะแอสตันวิลล่าพบกับคลับบรูซค่ะที่สนามวิลล่าพาร์คค่ะเวลาตีสามตรง สำหรับในเลกแรกค่ะก็เป็นแอสตันวิลล่าค่ะที่บุกไปชนะคลับบรูซด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะแต่ทั้งหมดที่สิบเก้านัดค่ะชนะสิบสองเสมอเก้าแพ้แปดค่ะมีทั้งหมดสี่สิบห้าคะแนนค่ะอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางสกอร์เรท สี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตารางคะแนนของทีมเยือนคลับบรูซค่ะแต่ทั้งหมดยี่สิบเก้านัดค่ะชนะสิบหกเสมอแปดแพ้ไปห้าค่ะมีทั้งหมดห้าสิบหกคะแนนค่ะอยู่อันดับที่สองของตารางสกอร์เรท ห้าสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เคยพบกันมาแค่สองนัดเท่านั้นค่ะโดยนัดแรกค่ะก็เป็นแอสตันวิลล่าชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งค่ะแล้วก็อีกหนึ่งนัดค่ะคลับบรูซชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ เจ็ดนัดล่าสุดของเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าค่ะชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งค่ะโดยสองนัดล่าสุดค่ะเพิ่งชนะเบรนท์ฟอร์ดมาหมาดๆเลยค่ะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะแล้วก็นัดที่แล้วค่ะชนะคลับบรูซด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง เจ็ดนัดล่าสุดของทีมเยือนคลับบรูซค่ะ ชนะสามค่ะเสมอสองแพ้สองค่ะโดยสองนัดล่าสุดค่ะเพิ่งชนะเซอร์คบรูซมาด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งค่ะแล้วก็แพ้กับแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง ราคาต่อรองคู่นี้เปิดมาที่แอสตันวิลล่าเป็นต่อหนึ่งลูกค่ะน้ำอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด น้ำทีมรองคลับบรูซอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคาที่สามลูกค่ะน้ำอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าหก น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม ราคาสูงแรกค่ะเปิดมาที่ลูกครบลูกครึ่งค่ะน้ำสูงแรกอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าแปด น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า เรามาดูความพร้อมของทีมเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าวันนี้กันค่ะกุนซืออูไนเอเมรี่ค่ะเพิ่งจะบุกเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมวันนี้ค่ะจะไม่สามารถใช้งานอันเดรสกาเซียค่ะกับดอนเยนมาเล่นค่ะสองแข้งใหม่ที่ลงเล่นกับทีมไม่ได้ในรายการนี้ค่ะเช่นเดียวกับลอสบัคลีย์ค่ะแล้วก็อามาดูโอนาน่าค่ะซึ่งเดี้ยงยาวอยู่เหมือนเดิมค่ะคาดว่าวางระบบมาที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ค่ะโดยมีโอลิวัสกินค่ะออกสตาร์ทยืนเป้าลอสกอร์และใช้จอห์นแม็กกินส์ค่ะมอร์แกนโรเจอร์ค่ะกับมาคัสแรชฟอร์ดเป็นสามประสานกลางลุกคอย support อยู่ด้านหลังตามระเบียบ เรามาดูความพร้อมของทีมเยือนคลับบูสวันนี้กันค่ะเพิ่งจะบุกเอาชนะแซกบรูซมาด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมวันนี้ค่ะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดทดแบนเพิ่มเติมเข้ามาค่ะคาดว่าวางระบบที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ค่ะโดยมีเชมดินแทมบี้ค่ะออกสตาร์ทยืนหน้าลาตะข่ายค่ะฮานฟานเนเคนค่ะกับคริสตอสโซลิสค่ะผนึกกำลังสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังตามสูตร เรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะแมตช์นี้มีแววย้ำแค้นชัวร์เลยค่ะเพราะเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าค่ะฟอร์มกำลังแรงหาตัวจับยากเลยค่ะด้วยการชนะมาสี่จากห้าผลท้ายทุกรายการกับแพ้ไปหนึ่งเท่านั้นค่ะและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่าเก้าประตูตุงๆเลยทีเดียวยิ่งวันนี้ค่ะได้บู๊ในวิลล่าพาร์คด้วยยิ่งเพิ่มความได้เปรียบมากขึ้นไปสองเท่าตัวเลยค่ะสอดคล้องกับทีมเยือนคลับบูสค่ะที่สถานการณ์ในเลกแรกค่ะพลาดหนักเลยค่ะแพ้ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งค่ะทำให้เกมนี้ไม่มีทางเลือกค่ะนอกจากต้องลุยสถานเดียวค่ะสำหรับคู่นี้น้องหญิงฟันธงค่ะอยู่ต่อแอสตันวิลล่าสิงห์ผงาดปาดหน้าเค้กแน่นอน คู่สุดท้ายของวันนี้ค่ะ ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพค่ะลีดยูไนเต็ดค่ะ พบกับมิลวอลค่ะ ที่สนามเอลแลนโรดเวลาตีสองสี่สิบห้าตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะเตะทั้งหมด สามสิบหก นัดค่ะ ชนะ สิบสอง ค่ะ เสมอ สิบ แพ้ไป สี่ ค่ะ มีทั้งหมด เจ็ดสิบหก คะแนนค่ะ อยู่อันดับที่ หนึ่ง ของตารางสกอร์เรท หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตารางคะแนนทีมเยือนมิลวอลค่ะเตะทั้งหมด สามสิบหก นัดค่ะ ชนะ สิบสอง ค่ะ เสมอ สิบสอง แพ้ สิบสอง ค่ะ มีทั้งหมด สี่สิบแปด คะแนนค่ะ อยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางสกอร์เรท สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เจ็ดนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันค่ะ เจ้าบ้านค่ะ ชนะไป สี่ ค่ะ แพ้ สี่ ค่ะ โดย สอง นัดล่าสุดค่ะ ก็เป็นมิลวอลที่ชนะด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ค่ะ แล้วก็ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เจ็ดนัดล่าสุดของลีดยูไนเต็ดค่ะ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ค่ะ โดย สอง นัดล่าสุดค่ะ เพิ่งแพ้ให้กับปอร์ตสมัตมาหมาดๆเลยนะคะด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ แล้วก็เสมอกับเวสต์บรอมวิชไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เจ็ดนัดล่าสุดของมิลวอลค่ะ ชนะ สอง ค่ะ เสมอ สอง แพ้ สาม ค่ะ โดย สอง นัดล่าสุดค่ะ เพิ่งชนะวัตฟอร์ดมาค่ะ ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งค่ะ แล้วก็แพ้กับบริสตอลซิตี้มาด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ ราคาต่อรองคู่นี้ค่ะ เปิดมาที่ลีดยูไนเต็ดเป็นต่อ หนึ่งจุดห้า ค่ะ น้ำอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าแปด ค่ะ น้ำทีมรองมิลวอลอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ สองจุดห้า ค่ะ น้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ค่ะ น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า ราคาสูงแรกค่ะ เปิดมาที่ หนึ่ง ลูกค่ะ น้ำสูงแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ เรามาดูความพร้อมของเจ้าถิ่นลีดยูไนเต็ดวันนี้กันค่ะ กุนซือดานิเอลฟาเก้ค่ะ ผลงานช่วงหลังสะดุดไม่ชนะมา สอง นัดติดต่อกันแล้วค่ะ สภาพความพร้อมวันนี้ค่ะ จะขาดแพทริกแบมฟอร์ดค่ะ มักซิมิเลียนโวเบอร์ค่ะ แล้วก็อีธานแอมบาดูค่ะ ที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามค่ะ คาดว่าวันนี้วางระบบมาที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ค่ะ แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะใช้วิลฟริดยอนโตค่ะ มานอโซลมอนค่ะ แล้วก็เดเนียลเจมส์ค่ะ คอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างโยแอลปิโลค่ะ ลงบู๊ในเกมนี้ ความพร้อมของทีมเยือนมิลวอลวันนี้ค่ะ กุนซืออเล็กซ์นิวค่ะ ผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดค่ะ คว้าชัยชนะไปได้แค่ สอง นัดเท่านั้นค่ะ ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ค่ะ จะไม่มีเลียมโรเบิร์ตส์ค่ะ ผู้รักษาประตูมือ สอง ที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามค่ะ ขณะที่ตัวเดี้ยงก็มีแดนแม็กนามาล่าค่ะ คาลัมสแกลลอนค่ะ ชอนฮัชชินสันค่ะ แม็กคอเลแลงสตาฟค่ะ คามิเอลเนกลี่ค่ะ แล้วก็แซคเลฟเลสค่ะ ลงช่วยทีมไม่ได้ค่ะ คาดว่าวางระบบมาที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ค่ะ แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะใช้เฟมีอาซิสค่ะ จอร์จฮานิแมนค่ะ แล้วก็ไอโดโมเอบาคูค่ะ คอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างมิไฮโล อีวานโนวิช ลงล่าสกอร์ในเกมนี้เรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะเจ้าถิ่นลีลค่ะ พวกเขามีเกมเหย้าที่ดีเพราะ ห้า เกมหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยค่ะ ชนะไปได้ถึง สี่ นัดเลยทีเดียว บ่งบอกชัดเจนว่าเกมเหย้าของพวกเขาแข็งแกร่งมากค่ะ สมกับฐานะจ่าฝูงของตารางเลยค่ะ ขณะที่ทีมเยือนอย่างมิลวอลผลงานนอกบ้านก็ไม่ใช่ย่อยค่ะ ห้า เกมหลังสุด ชนะไปได้ถึง สาม เหมือนกันค่ะสำหรับในราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกกันน้องหญิงแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนน่าจะดีกว่าค่ะ โดยมองว่าเกมนี้เป็นนัดกลางสัปดาห์ด้วยค่ะ แน่นอนว่ายากสำหรับทั้งคู่ค่ะ ถ้าเจ้าบ้านชนะคงชนะได้แค่เฉือนๆเท่านั้นค่ะ กับเรทราคาที่เปิดออกมาค่อนข้างสูงค่ะ น้องหญิงแนะนำให้อยู่รองมิลวอลมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่า ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับ ห้า คู่จัดหนักจัดเต็มกับซ้อหญิงพิงเสาในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงขออนุญาตสรุปให้พี่ฟังอีกรอบนะคะ ว่าน้องหญิงกดไลค์กดถูกใจให้กับทีมไหนกันบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ แอตมาดริดค่ะ ลีลค่ะ พี เอส วี ไอโฮเฟนค่ะ แอสตันวิลล่า แล้วก็ทีมสุดท้ายมิลวอลค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกอกถูกใจพี่ๆกันบ้างหรือเปล่า ถ้าถูกใจก็ตามมากันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กิจกรรมดีๆที่น้องหญิงมีมาฝากพี่ๆทุกคนค่ะ ถ้าสนใจค่ะ ก็ทักแอดไลน์ไปได้เลยค่ะที่ เอ เจ เก้าเก้า สำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆมากที่เป็นกำลังใจรับชมรับฟังคลิปของน้องหญิงจนจบไว้พบกันใหม่ค่ะ